ไปดูเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะ ที่โรงเรียนสิริรัตนาธรกทมนี่แหละค่ะ ออกจดหมายถึงผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยกำลังจะสอบปลายภาค ทีนี้จดหมายเนี่ยมันโดนใจค่ะ ทั้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนด้วยค่ะ โรงเรียนสิริรัตนาธรกทมนะคะ ออกหนังสือถึงผู้ปกครอง แจ้งเรื่องการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษานี้สำหรับเด็กม.1 ถึงม.6 ทีนี้ข้อความบางตอนเนี่ยบอกแบบนี้ บอกว่าถ้านักเรียนในปกครองของท่านทำคะแนนได้สูงสุดนั้นหมายถึงเป็น1หรือยืน1แต่ถ้าลูกทำไม่ได้โปรดอย่าทำลายความเชื่อมั่นและความนับถือของพวกเขา บอกลูกว่ามันดีมากแล้ว มันแค่การสอบ มันยังมีอะไรอีกมากในชีวิต บอกลูกท่านว่าไม่ว่าคะแนนสอบออกมาแบบไหน คุณก็รักเขาและไม่ตัดสินเขา การสอบเพียงครั้งเดียวหรือคะแนนสอบที่ไม่ดีไม่อาจจะช่วงชิงความฝันและพรสวรรค์ของเขาไป โปรดรับทราบด้วยว่าคนที่มีความสุขในโลกนี้ไม่จำเป็นต้องจบหมอหรือวิศวะเท่านั้น โอ้โหกินใจมากเลยจริงๆ เอาไว้ไปอ่านฉบับเต็มนะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ คุณนครินทร์โคศรีทีมข่าวของเราไปพูดคุยนะคะ ถึงแนวคิดนี้กับคุณสายันต่ายหลีผอ.โรงเรียนค่ะ เขาก็บอกนะคะบอกว่าได้แนวคิดมาจากกลุ่มเพื่อนที่มีการแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาและการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนเนี่ยเข้าใจสภาวะความกดดันของเด็กในการสอบแข่งขัน ก็เลยนำเรื่องราวมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา
ครับ
และสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ทีนี้หลังหนังสือออกไปเนี่ยตื่นเช้ามาผอ.บอกว่าโอ้ยตกใจค่ะ
ครับ
ยอดแชร์ทำไมมันเยอะแบบนี้ คุณครูก็ส่งมาให้ดู ผู้ปกครองบางท่านเนี่ยพิมพ์ตอบกลับมาเลยนะคะ บอกว่าร้องไห้กับหนังสือที่ทางโรงเรียนจะสื่อไป ในขณะที่เด็กนักเรียนเองก็บอกว่ารู้สึกดีที่ผอ.เล็งเห็นความสำคัญในการสื่อสารกับผู้ปกครองแล้วก็กับตัวนักเรียนในสภาวะที่กดดันแบบนี้ค่ะ
เออเนี่ยฮะเข้าใจหัวอกผู้ปกครองนะ
ครับ
เนี่ยฮะแล้วชื่นชมโรงเรียนด้วยคือผมก็คนหนึงเป็นพ่อนะแต่เราไม่กดดันลูก
ค่ะ
เออคือเป็นจดหมายที่พูดแทนเด็กทุกอย่างเลย
เออ ใช่
<laughs> ใช่
คุณอยากจะเรียนคณะอะไรก็เรื่องของคุณแต่คุณต้องเป็นคนดีนะสอบให้จบ
เออ ครับ
ค่ะ
พอเนี่ยนะครับ
ครับ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้